สวัสดีจ้า ฮะ ไปซักใส่ล่ะ อ๋อ เอาคือมีแต่ผีทะยางมาดิ เอา
ครับแล้วครับ บ๊ายบายครับ
อันนี้เราคงไม่ติดหรอกมั้งเนาะ ประกาศไทย
บ่บ่บ่ติดดอกครับ
ประกาศไทยที่เหลืออย่างมันติด
คืออย่างพี่
โดนตีดีไหม
โอ้
ติ่งติ่ง กะจักแล้วก็ได้
ไอ้แค่จะไปสารไม่ให้นี่ก็เออพวัตอยู่จี
มันทานบ่
ผ่านอยู่ที่พี่อาจูมันผ่านอยู่หรอ
ไม่ได้ผ่านไม่ผ่าน
มันไม่ได้ผ่านนั่นไปในเมืองนั่น
ไม่ได้ผ่านมันเส้นเส้นนั้นไปพายุไง จะไปพักไสพักสีเกียรติเดี๋ยว
ก็
ก็อยากกินมาม่า
ประมาณนั้นแล้วพอ
บ่ผ่านเลย
จะกินมาต้มมาม่า
สารไม่ให้หนีไปทางอุบลหมดเลย
นั่นเนี่ยอยู่ในวัดหมองใดเพิ่นมีน้ำร้อนอยู่
น้องมานะ
อะไรครับ
ทำไมใส่ขายาวอ่ะวันนี้
ก็ใส่ขายาวตลอด
แขนน้องมานะ ขาใคร
ตาใคร เอามาเปิดนะครับเปิดหน้าเนี่ยครับ
อุ้ยอยากกินมาก
น้ำมันอยู่ไปก่อนหรอก
นี่แหม่นี่มองข้างหน้านี่มั้งเห็นอาจารย์เพิ่นนั่นกินกาแฟอยู่น้ำร้อนค่ะ
นี่อย่าง ไปตุ่มน้ำเพิ่นก็ได้
ย่างไปเบิ่งเพื่อมี ไปพ่อ
ไปต้มมาม่าพี่น้อง
อันนี้บ่นาหรอกมั้งเนาะพ่อ
อันไหน
โดนโดน
โอ้มันบ่มีลิขสิทธิ์ดอกดนตรีไทยดนตรี
โดนตีนี่ แต่ว่าแค่ประกาศอันทายมา
ว่าจะเลยจังชีพก็บ่ออกไปกินพุ่นแล้วเสือไปกินน้ำทางก็ได้จ้ะเออเออ จะไปศาลแม่ฮันนี่อ่ะอยากไป
นั่นแหละ
ไปไหมมัน ก็ตั้งไปหกสิบสี่กิโลเองจากนี้ไป แล้วก็ ไปบ้านแม่อุ๋งอิงแป๊บเดียว
มันมันไปทางเดียวกันบ่
ไปทางเดียวกระซ้ำไปทางเดียวกันก็ได้มันแค่แยกออกไปประมาณสิบโลหนึ่ง
อืมก็บ่ไกล
สรุปเราไปตั้งไปศาลแม่ฮันนี่นะครับเตง
น้องไปขอน้ำร้อนน้ำพระอาจารย์พี่น้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวแค่พาไปเบิ่ง ที่แรกอะแค่ว่าจะอาจจะฝุ่นออกมา แค่ก็เห็นเพิ่นเปิดอันนี้แค่ก็เลยย้านแบบมันติดเป็นลิขสิทธิ์จั่งซี้นะก็เลยบ่ได้อัด อันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะติดหรือบ่ติด อันนี้เป็นโรงทานนะพี่น้องโรงทานป๊าดโรงทานหลายแฮง เมื่อวานนี้ดอก อ่า มีมาจากไอ้ กำแพงเพชรนำเด้อพี่น้อง ไปจอบอีหยังน่ะ
เอายังบ่ได้
<laughs> ไม่อยาก
กิน
เดี๋ยววันนี้เปิดเนาะ
เอาบ่ดี
หลวงพ่อเพิ่นเอาโอวัลตินให้กินวะ
เราก็เพื่อความดีทั้งคนนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวว่ากินกันเด้อ ใกล้ๆเราบอก
เนี่ยแต่คนไอ้คนเสื้อหมู
ยังมึงจะไว้เธอด้วย มาอะไร
เพื่อแล้วแน่จักอัน
เพื่อนั่นแน่ว่าจะเอา
เออเอาโอวัลตินนะ
เอาไหมครับพ่อเอาไหม
พอบ่
เอาโอนตินเอา
อ่า
กินก่อนตอน
ฮ้อนๆ
เออ
เช้าๆอร่อยอร่อย
พระอาจารย์เพิ่นกำลังหาของกิน
ว่าได้กินอยู่นี่แต่มามาลำ เอาว่ามี
บ่แม่นว่าบ่ได้กินโดนละบ่ได้กินเลย ถ้าเป็นร้อนเด้คันเป็นเย็นเราก็ยังพอแบบ คันเป็นเย็นนี่คันไปไอ้ ระยองนี่จะมีร้านหนึ่งนะพ่อที่ว่าอยู่ไอ้ เดินอันนั้นนะที่ว่ารถเขาเข้าไปขายหลังร้านเออหลังร้านนะ
อันที่ขายอันนั้นขายอันต้มแกงน้ำแกงอาเทศนะแซ่บๆแต่ว่าหลอดเท่าไปว่ากินอยู่แล้วเห็ดไห่บ่แซ่บ
แกงเห็ด เออเออนั่นแหละ
อาหารพื้นบ้านอีสานเรา
แม่นแล้วสิเฮ็ดต่อร้านน้ำกับร้านแกงเห็ด
แม่
ร้านทอดหมูไปซั้นนะ
มีป่นมีลวกผักเด้
อันนั้นก็อีกอีกเจ้าหนึ่ง
พัทยาพัทยาตัวนี้อยู่พัทยา
แม่น แล้วก็เป็นร้านแล้วก็ร้านลูกชิ้นทอดที่เป็นรสน่ะก็แซ่บ ลูกชิ้นเขาซื้อมาแบบโอ้แซ่บแรง อันนี้เพิ่นสิพากันไปศาลแม่ฮันนี่ พี่น้องก็รอติดตามว่า จะได้ตัวไหนเด็ดๆหรือเปล่า
มื้อนี้มื้อนี้
ไปหาตักตวนคนไหนแก
มื้อนี้หวยออกเด้
เอามื้อนี้หวยออกเนาะ
แม่นบ่ พ่อบ่ได้เล่นก็เลยบ่
บ่ได้ซักส่วนเด้
<laughs>
ผมนี่ก็บ่เล่นการพนันเลยดิ
บ่บ่ได้ซักส่วนแค่เป็นแนวทาง
อันนี้มันกินบ่ลูก
เอามากินครับ
เอาพอดีปิดคลิปนำพี่น้องครับเอา
ได้ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับลูกชายหิว
อืม
กินว่ากิน
คนก็ท่าเบิ่งคลิป ช่วงอยู่หั่นช่วงอยู่หั่น
บ่ได้ไปอันนั้นเลยบ่ได้ไปถ่ายได้มื้อนี้เพราะว่าจอดรถไกลแล้วมันบ่ได้ยินเสียงแม่นบ่
ขอบคุณนะครับ
บ่โอ้ออกมานอนแม่นบ่ ออกมานอนอยู่รถบ่
อ๋อคุณเอ
แม่น
มีโอวัลตินไหม ตัวนี้แหละ
เพิ่นมาเอาค่าจ้าง
ส่งโอวัลตินให้คุณเอก่อน
เพิ่นมาเอาค่าจ้างหมอลำ
อ๋อส่งให้ผู้เอก เอาเลยแม่นี่ดิ เพิ่นส่งให้แล้วนี่
เอาไหมครับ
<laughs>
โอ้มันกินแล้วนี่ แล้วกินกาแฟมาที่ห้องสิบ่นอนอีกทีตอนเล่นสีเหงามาได้บ่
วันนี้ว่าสิเมื่อบาท
ใจป่ะแม่
มาบ้านแม่อยู่อยู่จังหวัดนี่บ่ครับ
บน
อุบล
บน ไก่อยู่
ไกลไกล
เออไก่ๆให้ลูกไส้มาหับ
อืม
โอ้คนนี้ก็ กาแฟซุปเปอร์มิกเนาะ ซุปเปอร์มิก
ของเฮาบัด วันที่สี่ไปกสิณต้องรอลุ้นว่าสิใกล้บ้านบ่ เพราะว่ายังบ่ได้จับเบิ่ง
เออในไอแคท มาสิอืด ไปไปแล้วนะครับ
เอาสิถือจังได๋สะอัน
เอา
เดี๋ยวใกล้ครบแล้วโอ้ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยอืดอีหลีเลยสิบ่
เปิดปากอันนี้ออกนั่นขยะนะก็บ่เอาทิ่มปาก ห้องท้องก่อนพี่น้องสดฮ้อนๆ
แฟนพ่อ แฟนพ่อ
นี่ว่ะ
เอา มานั่ง
ว่าเออ
แล้วมาเบิ่งรถ
บ่ลางเทื่ออัน แม่แม่ก็ถามอยู่ว่าแม่นแฟนอันพ่อโก้บ่ว่าซั่น ก็เลยว่าบ่รู้คือกันก็เลยว่า แต่ว่าเห็นอยู่
มาเล่นมาเบิ่งรถจังซี่บอกเอาผมนึกว่าเพิ่นเป็นแม่ครัว
บ่ เป็นแอดโหลด เบิ่งทางเบิ่งหยังเด้หนู
มา
ซอยกันเนาะแม่
มาเบิ่งทางเบิ่งหยังซอยบ่ ก็โอเคอยู่เฮาก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังไป
ให้ไปแล้วแล้วเฮามีความสุขไป เพื่อนยังไร
แค่นี้ได้เหรอลูกโอเค
นี่ก็ลงช่องเล่าได้เดือน
เห็นอยู่แม่แม่ เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งไปนี่เด้
แม่
เพราะว่าแม่แม่แล้วว่าไอ้
เอฟซีเราหลายเด้เอฟซีเอฟซีมันนาอยู่ช่องเราหลายเด้
ของแม่เราไอ้ ของแม่เราถ่ายไอ้กล้องชัด แม่ก็เลยถามว่าแม่เราใช้อันโทรศัพท์รุ่นอีหยังคือถ่ายชัดแท้ว่าซั่น
แม่เพิ่นใส่โทรศัพท์หยังก็ถ่ายตัด
โทรศัพท์พ่อนี่ล่ะ
โทรศัพท์พ่อดีละว่าซั่นไปพี่น้องก็สายจะพากันเดินทางก่อนใส่คลิปนี้ขอฝากสวัสดีคลิปหน้าพอกันไหมจ้า